เผาขยะติดเชื้อนะครับ เผาติด นี่เป็นเตาเผาขยะติดเชื้อนะครับ เผาที่ความร้อนที่ 1,200 องศานะครับ เป็น เตาเผาขยะที่เราออกแบบแล้วก็ ติดตั้งโดยระบบ สองอย่างนะครับ ก็คือระบบ ไฟฟ้ากับน้ำมันดีเซลนะครับ ผสมกันโดยใช้ตัว burner นะครับ เป็นตัวเผาไหม้จุดระเบิดครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้ว ปล่อยให้ จุดระเบิด แค่ 5 นาทีนะครับ ก็ปิดระบบ burner ตัวการเผาไหม้ของมันเนี่ยจะทำงานในการเผา ของมันเองนะครับ ในส่วนของ ไฟฟ้ากับน้ำมันเนี่ยเป็นตัวจุดระเบิด เฉยๆนะครับ ส่วนตัวการเผาไหม้ของเตาเองเนี่ยเราใช้ระบบ ลมข้างนอกโฟลว์เข้าไปนะครับ ช่วยในการเผาไหม้ตัวของมันเองนะครับ เตาตัวนี้เนี่ยสามารถเผาในระยะเวลา มากกว่า 12 ชั่วโมงนะครับ ในการเผาแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ อุณหภูมินะครับ ที่เราบอกว่า รับได้ถึง 1,200 องศานะครับ ก็ในส่วนของตัวเผาเองเนี่ย ปริมาณในการเผานะครับ 1 วันเนี่ยก็ ใน 12 ชั่วโมงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 ตันครับ
ขยะเปียกล่ะครับ ขยะเปียกนี่จะได้ไหมครับ
ในส่วนของขยะเปียกเนี่ย อันดับแรกเนี่ยจะต้องใช้ขยะแห้งก่อนนะครับ ในการเผานะครับ ในส่วนของขยะเปียกเนี่ยต้องเลย 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถึงจะใส่ขยะเปียกได้ แล้วมันก็จะเผาได้ดีในส่วนของขยะเปียก ครับ
คิดว่าถ้าแต่ละตำบลมีหมู่บ้านดีกว่านะ มีเครื่องตัวนี้จะช่วยได้ไหมครับ
ในส่วนของ ตำบลหรือว่าหมู่บ้านนะครับ ปัจจุบันเราใช้วิธี ฝังกลบนะฮะส่งไป แต่ถ้ามีทุกหมู่บ้านหรือว่าทุกตำบลเนี่ยตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้เลยว่าในการเผา แต่ละครั้งเนี่ย สามารถรวมๆกันแล้วก็ อาจจะ 7 วันละครั้งนะครับในการเผานะครับในส่วนของขยะแต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็จะตอบโจทย์กับ ชุมชนได้ดีนะครับ ทั้งขยะแห้งแล้วก็ขยะเปียก หรือว่าขยะติดเชื้อ เพราะอุณหภูมิมันสูงนะครับ ในการเผาไหม้แต่ละครั้งครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรา ดำเนินการนะครับ ทดลองกับทีมงานมหาลัยล้านนานะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ วัดค่าต่างๆ เพื่อจะทำการจดลิขสิทธิ์ แล้วก็ ทำการ ประเมินผลงานที่เราสามารถผลิตขึ้นมาได้นะครับ
ตอนนี้คิดว่าราคาประมาณเท่าไหร่
ในส่วนของราคาที่เราตั้งไว้ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 490,000 ครับ ปัจจุบันนะครับถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว เพราะว่าสามารถ อย่างที่เราเห็นนะครับ สามารถเผา เรื่องของขยะ ได้ตามที่เราออกแบบไว้ครับ
คิดว่าในอนาคตถ้าอย่างเทศบาลไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็ในส่วนของเตาตัวนี้นะครับ มี เรื่องของบริษัทนะครับที่รับรองในการผลิตก็คือบริษัท Product Machine Maintenance จำกัด ติดต่อได้ที่ เลขที่ 125 นะครับ หมู่ 4 ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ 089 นะครับ 635 3255 นะครับ สามารถติดต่อได้ทุกเวลาครับ